เจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย ไม่ได้มาเทศที่นี่ปีกว่านะ มาคราวนี้สบายมีเพลงให้ฟัง <laughs> มีอยู่คราวไปเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่ดูล เขากำลังมีงานช้าง งานช้างช้างต้องเสียงดังใช่ไหม งานนั้นดังดังนะ นั่งฟังท่านพูดก็แทบไม่รู้เรื่อง เสียงมันดัง แต่ใจเราสบาย เสียงมันก็มีหน้าที่ดังของมันนะ อยู่ที่ใจของเราไม่เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อม นักปฏิบัตินะใจไม่เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่ ถ้าอยู่ตรงไหนก็ต้องมีความสุขได้ ถ้าใจมันดิ้นรนนะใจมันหิวใจมันคัน อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีที่วิเศษแค่ไหนหาความสุขไม่ได้ งั้นตัวที่จะชี้ขาด ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้มีความสุขได้หรือไม่ได้อยู่ที่ใจของเรา แล้วเรามาฝึกจิตฝึกใจของเราให้ดี ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันไหลลงต่ำตลอดเวลา ถ้าเราไม่ดูแลไม่รักษา แป๊บเดียวกิเลสจะเอาไปกินหมดนะ เรามาสังเกต จิตใจของเราให้ดีนะ วันหนึ่งวันหนึ่งกุศลเกิดนิดเดียว อกุศลเกิดเยอะเหลือเกิน อกุศลที่เกิดมากที่สุดก็คือใจลอย รู้จักใจลอยไหม ใจลอยคือใจมันหนีไปเที่ยว มันหนีไปเที่ยวมันไม่ดียังไงจิตมันมีโมหะ มันฟุ้งซ่าน จับอารมณ์ไม่ถูกไม่สามารถรู้กายรู้ใจตัวเองได้ใจมันหนีไปเที่ยว ถ้าหนีไปแล้วไม่ดูแลให้ดีเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธ งั้นกิเลสเนี่ยตามหลังความหลงมาความโลภความโกรธมันตามหลังความหลงมาอีกที นี่คนส่วนใหญ่มันน่าสงสาร มันปล่อยจิตปล่อยใจให้เตลิดเปิดเปิงหนีไปตลอดเวลา จิตใจไม่อยู่กับตัวเอง หลงไป ไหลไปอยู่ในโลกของความคิด ก็ปรุงโน้นปรุงนี้ไปเรื่อย ทีนี้เราต้องมาฝึกจิตฝึกใจของเราธรรมชาติของจิตนะมันไหลลงต่ำก็จริง แต่จิตนั้นเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้อบรมได้ ขนาดวัวควาย นะฝึกดีๆก็ยังฝึกได้ ยกเว้นควายบางตัวฝึกไม่ไหว หรือพระพุทธเจ้าท่านสอน เหมือนกับม้า ม้าบางตัวก็พยศมากนะบางตัวก็สอนง่ายบางตัวก็สอนยากบางตัวสอนไม่ได้ ในจิตเราก็เหมือนกันนะจิตบางคน สอนง่าย จิตบางคนสอนยากจิตบางคนสอนไม่ได้ คนไหนสอนง่ายท่านก็สอนนะคนไหนสอนยากท่านก็พยายามสอนถ้าเจ้าตัวเขาร่วมมือกับท่าน ถ้าเขายอมฟังนะ คนไหนสอนไม่ได้ท่านก็อุเบกขาปล่อย นี่พวกเราเนี่ยต้องถือว่าเป็นพวกสอนได้ อาจจะสอนง่ายหรือสอนยากก็ยังดีนะยังยังอยากฟังธรรม สนใจที่จะมาฝึกฝนพัฒนาจิตใจของเราเองให้มันดีขึ้น การที่จะมาฝึกฝนพัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องยากเท่าที่คิดหรอกมันยากสำหรับคนที่ไม่รู้วิธี ถ้าเรามาฝึกจิตฝึกใจให้ดีนะเป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องการฝึกจิตฝึกใจให้ดีเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนนะถ้าเราฝึกจิตฝึกใจเราได้จิตมาเราจะได้ธรรมมา ถ้าเสียจิตไปเราจะเสียธรรมไป จิตอันใดก็ธรรมอันนั้นแหละ ถ้าเราได้จิตมาเราก็จะได้ธรรม นี่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานนะท่านสอนกันอย่างนี้เห็น งั้นเราฝึกจนกระทั่งเราได้จิตของเราคืนมาจิตมันหนีไปเที่ยวเอาคืนมา ครั้งหนึ่งหลวงปู่มั่นนะหลวงพ่อไม่ทันท่านหรอกตอนท่านมรณภาพนะหลวงพ่อยังไม่เกิด นะ ไม่ทันท่านหรอกแต่ว่าอ่านประวัติท่านนะ ครั้งหนึ่งท่านไปอยู่กับชาวเขา แล้วท่านก็เดินจงกรมนะภาวนาพุทโธพุทโธไปเดินไปภาวนาไป ท่านจะสอนชาวเขาท่านสอนด้วยวิธีทำให้เขาดู เขาพูดกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยท่านก็ทำให้ดูเดินไป เวลาพระเดินจงกรมเราเคยเห็นไหมท่านจะมองต่ำๆหน่อยนะ เวลาเดินจงกรมท่านไม่มองยอดไม้มอง อย่างนั้นเดี๋ยวก็ไปเหยียบทากเหยียบหอยอะไรตาย นี่ท่านจะเดินต่ำๆพวกชาวเขาก็สงสัยมาถามท่านว่าท่านทำอะไร ท่านเดินหาอะไร ท่านบอกท่านเดินหาพุทโธ พุทโธของท่านหาย ให้คนมาหัดพุทโธนะชาวเขาก็มาช่วยท่านหาพุทโธทุกคนก็เดิน คนไหนสนใจก็มาเดินจงกรม ท่องพุทโธพุทโธในใจไปเรื่อย ทีแรกก็ยังไม่รู้เรื่องก็คิดว่าตัวพุทโธมันเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่แปลกๆหามันไม่เจอ นี่พอเดินจงกรมไปเรื่อยจิตมันเริ่มสงบ จิตสงบแล้วก็เลยเจอตัวพุทโธ อะไรเป็นตัวพุทโธก็จิตนั่นแหละตัวพุทโธ พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน งั้นเรามาฝึกฝนตัวเองนะจนกระทั่งเราเจอตัวพุทโธตัวตัวจิตตัวใจของเรานี่เอง มันไม่ใช่เรื่องยากนะแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่เคยเห็นจิตเห็นใจตัวเองเพราะว่าจิตมันหนีไปเที่ยวตลอด มันเดี๋ยวมันก็หนีไปเรื่องอดีตหนีไปอนาคตนะหนีไปโน้นไปนี่เรื่อยนะ แทนที่มันจะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวก็เรียกจิตเรามีพุทโธแล้วเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน งั้นก่อนที่เราจะไปทำกรรมฐานในขั้นที่ละเอียดประณีตยิ่งขึ้นในขั้นของการเจริญปัญญาเนี่ยขั้นแรกสุดเราต้องได้จิตมาซะก่อน ต้องมีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานซะก่อนเราถึงจะเจริญปัญญาได้ตัวนี้ตัวสำคัญตัวแตกหักเลย ก่อนที่หลวงพ่อจะบวชนะหลวงพ่อตระเวนไปดูสำนักปฏิบัติเนี่ยมากมายนะเที่ยวรู้จักนักปฏิบัติเยอะแยะเลยวิธีโน้นวิธีนี้ลองมาเยอะเลยนะ แล้วพบอย่างหนึ่งนะว่า บางคนภาวนาได้บางคนภาวนาไม่ได้ สังเกตดูคนที่เขาภาวนาได้คือเขาได้จิตมา เขามีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะแล้วเขาใช้จิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วไปเจริญปัญญา นี่อยู่ๆจะไปเจริญปัญญานะไม่มีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีแต่จิตที่เป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่ง เอาจิตฟุ้งซ่านเอาจิตหลงหลงไปหรือเอาจิตนิ่งๆซึมๆนิ่งๆนะจิตซึมๆนิ่งๆเอาไปเจริญปัญญาไม่ได้ นี่สมาธิที่คนรุ่นหลังเราภาวนากันนะ มันสมาธิซึมๆนิ่งๆเป็นส่วนใหญ่นะนั่งสมาธิแล้วก็ซึม อย่างนี้นั่งไปชั่วโมงแล้วบอกว่าสงบดีจริงไม่ไม่ดีเลยนะขาดสติ งั้นต้องมาฝึกตัวเองนะให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวซะก่อนถ้าจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเราถึงจะเจริญปัญญาได้การเจริญปัญญานั้นคือการมาเรียนรู้ความจริงของรูปของนามของกายของใจความจริงของรูปนามกายใจก็คือมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันบังคับไม่ได้เรียกว่าอนัตตาบังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจควบคุม เนี่ยการเจริญปัญญานะต้องมาเห็นความจริง ความจริงของกายความจริงของใจ ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าเราไม่เห็นความจริงก็ไม่เรียกว่าเจริญปัญญา อย่างบางคนพิจารณากายเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะอะไรเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องสมถกรรมฐานไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐานนะ อย่างคิดคิดเรื่องร่างกายว่าเดี๋ยวต่อไปก็ตายตายแล้วก็เน่านะตายหนึ่งวัน ศพเป็นอย่างนี้สองวันสามวันศพเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ดูยาก ฉีดยาไว้ดูศพก็ยากใช่ไหม เดี๋ยวนี้บางคนไม่ฉีดยาก็อุตส่าห์มีโรงเย็นด้วย แต่ถ้าตามบ้านนอกนะใช้โรงเย็นไม่ดีเลยไฟดับบ่อย กว่าจะถึงวันเผานี่มันเน่าไปหมดแล้ว นี่เราไม่ไม่ค่อยมีให้เห็นแต่ถ้าการที่เราไปคอยคิดนะ ตายหนึ่งวันเป็นอย่างนี้สองวันเป็นอย่างนี้สามวันเป็นอย่างนี้มันข่มราคะ ได้สมถกรรมฐานนะไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานต้องเห็นไตรลักษณ์ตัวนี้ตัวสำคัญมากเลย ถ้าเราไม่เห็นว่ากายนี้ใจนี้ไม่เที่ยงกายนี้ใจนี้เป็นทุกข์กายนี้ใจนี้เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ก็ไม่เรียกว่าวิปัสสนา แต่ก่อนจะเดินวิปัสสนาได้จิตต้องตั้งมั่นซะก่อน งั้นเราต้องมาฝึกจิตตัวเองนะอย่าให้จิตมันหลงไป จิตมันธรรมชาติมันชอบหลงชอบไหลไหลไปอดีตไหลไปอนาคตนะไหลไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ไหลไปเรื่องคนอื่นซะเป็นส่วนมาก สนใจข้างนอกอย่างเสียงดังเนี่ยจิตถ้าสนใจข้างนอกนะมันก็ลืมตัวเองนะนี่เขาร้องอะไร อยากรู้ว่าเขาร้องอะไรนะ ลองตั้งใจฟังสิ สังเกตไหมตอนเราตั้งใจฟังนะเราลืมตัวเราเองนะตัวเราหายไปแล้วเนี่ยจิตเราหลงออกไปข้างนอกนะ เนี่ยคนในโลกนะมันมีหลงออกนอกตลอดเลย เพราะงั้นงานแรกที่พวกเราต้องทำนะรับศีลแล้วอันนั้นดีงานแรกที่สุดแหละงานถัดมาเนี่ยก็คือมาฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวการที่ใจจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนี้เรียกว่าจิตมีสมาธิ วิธีที่จะรู้ทันนะใช้วิธีรู้ทัน นะหัดพุทโธไปก็ได้หายใจไปก็ได้นะทำกรรมฐานอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งซะก่อนนะใครถนัดพุทโธก็ใช้พุทโธใครถนัดรู้ลมหายใจก็รู้ลมหายใจใครถนัดดูท้องพองยุบก็ดูท้องพองยุบ ใครถนัดทำจังหวะนะขยับมือเป็นจังหวะนะ ก็รู้สึกไปนะ พุทโธแล้วก็รู้ทันจิตไป หายใจแล้วก็รู้ทันจิตไปนะ ดูท้องพองยุบแล้วก็รู้ทันจิตไป นะ การที่เราคอยรู้ทันจิตนะเช่นพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดเรารู้ทัน จิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมา เมื่อไหร่รู้ทันว่าจิตหลงไปคิดนะจิตผู้รู้จะเกิดเพราะจิตคิดกับจิตรู้เนี่ยกลับข้างกัน เมื่อไหร่จิตคิดเรารู้ทันเมื่อนั้นจิตรู้จะเกิดถ้าจิตรู้เกิดเนี่ยจิตก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีความสุขนะสบายโปร่งโล่งขึ้นมา เนี่ยต้องฝึกให้ได้จิตผู้รู้นะ นี่หลวงพ่อก็สอนให้ดูจิตดูใจนะเพื่อว่าจิตใจจะได้อยู่กับเนื้อกับตัวนี่เป็นข้อแรกที่ต้องฝึกให้ได้ สักเดือนก่อนนะ มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านไม่สบายคุณแม่จันดีใครรู้จักไหม คุณแม่จันดี ก็เป็นน้องหลวงตามหาบัวนะ ไปคุยกับท่านนะ ท่านถามว่า หลวงพ่อภาวนายังไงนะคุยกันนะ บอกหลวงพ่อภาวนา รู้ลมหายใจ นะหายใจเป็นจิตมันมารวมอยู่ที่จมูกเนี่ย แล้วก็ดูจิต มันสว่างขึ้นมาครับสว่างเวลาเราหายใจไปเรื่อยนะลมมันจะตื้นตื้นตื้นขึ้นนะ แต่เดิมหายใจมันจะลงลึกหัดแรกๆพอจิตเริ่มสงบเนี่ยลมมันจะตื้นไม่หยุดอยู่ที่ปลายจมูกนิดเดียวมันสว่าง พอเรารู้จิตอยู่ ไม่ใช่ไปดูแสงสว่างอยู่นะ จิตรวมลงไปตัวเนี้ยพุทโธพุทโธไปหายใจไปสว่างขึ้นมาเราก็รู้ตัวรู้ทันจิตอยู่ ท่านบอกโอ้อันเดียวกันเลย ธรรมะลงเป็นเนื้อเดียวกันท่านว่าอย่างนี้ท่านบอกเลยว่าอาจารย์มหาบัวหลวงตาสอนท่านนะ สอนพุทโธพุทโธไว้ตรงนี้ท่านบอกพุทโธแล้วเขารู้ทันจิต แม้เคล็ดลับของการพุทโธหรือเคล็ดลับของการทำกรรมฐานไม่ว่าอะไรนะ เคล็ดลับของมันอยู่ที่รู้ทันจิต สายหลวงพ่อเทียนขยับเนี่ย ขยับไม่ใช่ไปรู้มือนะรู้มือรู้ไม้ในนี้จิตออกนอกนะท่านบอกว่าขยับแล้วก็จิตหนีไปคิดให้รู้ทันนะงั้นหลวงพ่อเทียนท่านบอกเลยนะ เป็นการเขย่าธาตุรู้คือปลุกให้ธาตุรู้เกิดขึ้นนะ วิธีที่จะให้ธาตุรู้เกิดขึ้นนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วพอจิตหนีไปคิดรู้ทันมัน นะพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดรู้ทันพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดรู้ทันหรือหายใจเข้าหายใจออกจิตหนีไปคิดรู้ทัน ดูท้องพองยุบอยู่นะเห็นท้องพองท้องยุบ จิตหนีไปคิดอีกรู้ทัน ตรงที่เรารู้ทันว่าจิตหนีไปคิดจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเป็นคนดู นะพอจิตตั้งมั่นเป็นคนดูแล้วคราวนี้เราพร้อมที่จะเจริญปัญญาแล้วจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูนี่เรียกว่าจิตมันทรงสมาธิอยู่ จิตของคนทั่วไปไม่ตั้งมั่น จะฉลับซ้ายฉลับขวาตลอดเวลานะจะหนีไปคิดอ่ะไปอดีตไปอนาคตจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จิตชนิดนั้นเอามาเดินปัญญาไม่ได้นะแล้วก็ไม่ใช่สมาธิประเภทเสื่องซึมนะนั่งแล้วก็ซึมซึมสมาธิซึมซึมเจริญปัญญาไม่ได้ ต้องเป็นสมาธิที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูนะสมาธิอย่างนี้เกิดขึ้นมาได้ เพราะเรารู้ทันจิตที่หลงไปคิด หากรรมฐานมาสักอันหนึ่งที่พวกเราถนัดใครถนัดพุทโธใช้พุทโธใครถนัดหายใจใช้หายใจนะใครถนัดพองยุบใช้พองยุบอะไรก็ได้นะไม่ได้มีความแตกต่างกันหรอก ตัวสำคัญก็คือว่าพุทโธไปหายใจไปดูพองยุบไปทำมือจังหวะไปอะไรนี่รู้อิริยาบถสี่ไปนะแล้วรู้ทันจิต ถ้าได้จิตมาแล้วนะคราวนี้พอจิตมันไหลไปเรารู้ทันจิตไหลไปรู้ทันเรารู้บ่อยๆนะจิตมันจะอยู่กับเนื้อกับตัว ที่หลวงพ่อแต่ก่อนชอบพูดเรื่อยๆโอ้คนนี้จิตตื่นแล้วตื่นแล้วนะจิตตื่นแล้วบางคนไปลือกันนะว่าหลวงพ่อประโมทรับรองแล้วว่าคนนี้เป็นพระโสดาแล้วจิตตื่นโถจิตตื่นนั้นแค่ต้นทางที่จะเจริญวิปัสสนา ยังไม่ได้ขึ้นวิปัสสนาเลยนะตรงที่จิตตื่นขึ้นมานั้น เมื่อจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วจะต้องมาเจริญปัญญา การเจริญปัญญานั้นทำได้หลายแบบนะในสติปัฏฐานสี่ท่านสอนถึงการรู้กายรู้เวทนาเวทนาคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ รู้จิตนะจิตที่เป็นกุศลจิตที่เป็นอกุศลรู้ทันตัวนี้รู้ธรรมนะคือสภาวะที่เป็นรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายที่มันทำงาน คาบเกี่ยวสืบเนื่องกันไป ดูอะไรก็ได้ในนี้นะในสติปัฏฐานสี่ บางคนสำคัญผิดนะว่าเบื้องต้นต้องดูกายไม่จำเป็นเลยนะไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเริ่มจากการดูกาย นะไม่ใช่ว่าต้องเริ่มจากการดูจิตอันนี้เข้าใจผิด สติปัฏฐานสี่นั้นคือประตูเมืองสี่ด้านนะสี่ทิศ เข้าประตูไหนก็ได้ถ้าเข้าได้นะส่วนมากเข้าไม่ได้สักประตูนะมัวแต่เดินรอบๆวัดนะอย่างจะเข้าวัดเบญจาเนี่ย ทางเข้ามีตั้งเยอะแยะใช่ไหม เราก็คิดว่าต้องเข้าทางด้านหน้าด้านเดียวอะไรเงี้ย ด้านหน้าเกิดเขาปิดประตูเข้าไม่เป็นนะความจริงเข้าได้สี่ทิศเลยนะ การปฏิบัติก็เหมือนกัน ดูกายก็ได้ดูเวทนาก็ได้ดูจิตก็ได้ดูธรรมก็ได้ ดูกายดูยังไง เรามีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วนะเราถึงจะมาดูกายได้เราจะเห็นว่าร่างกายเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า ร่างกายที่หายใจออกร่างกายที่หายใจเข้าเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า ร่างกายที่พองร่างกายที่ยุบ นะเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนนี้เป็นจิตสิ่งที่จิตไปรู้เข้ากายกับจิตเป็นคนละอันกัน เนี่ยเราเรียกว่าหัดแยกธาตุแยกขันธ์นะ กายกับจิตเป็นคนละอันกันไม่ใช่อันเดียวกันนะ หลวงตามหาบัวเคยสอนนะบอกว่าถ้าไม่พิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์นะอย่ามาอวดเลยว่าเจริญปัญญา แยกธาตุแยกขันธ์ไม่เป็นยังเจริญปัญญาไม่เป็นหรอก แยกธาตุแยกขันธ์ได้นะถ้าจิตเราตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้แล้วสติระลึกรู้ลงในร่างกายเนี่ยมันจะเห็นว่าร่างกายกับจิตนี่เป็นคนละอันกัน ตอนนี้คนที่เรียนกับหลวงพ่อแล้วเห็นว่ากายกับจิตเป็นคนละอันเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยนะบางคนเรียนเดือนเดียวก็เห็นแล้วไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรถ้ารู้วิธี ขั้นแรกมันต้องมีจิตที่ตั้งมั่นให้ได้ก่อนจิตหนีไปเรารู้หนีไปเรารู้นะจะได้จิตที่ตั้งมั่นพอจิตเป็นที่ตั้งมั่นเกิดขึ้นแล้วเนี่ยดูลงไปเลยร่างกายที่มันนั่งอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า นี่นั่งนั่งดูไปอย่างนี้นะ ดูไปดูไป นะก็จะเห็นนี่มันปวดมันเมื่อยขึ้นมา แล้วก็ดูไปอีกความปวดความเมื่อยกับร่างกายเป็นคนละอันกันร่างกายนั่งอยู่ก่อนนะความปวดความเมื่อยมาทีหลัง นั้นมันเป็นคนละตัวกัน ความปวดความเมื่อยไม่ใช่ร่างกายความปวดความเมื่อยก็ไม่ใช่จิตเลยมันเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า นี่เราแยกได้สามขันธ์แล้วนะแยกร่างกายได้ตัวรูปแยกตัวเวทนาคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์อย่างความปวดเมื่อยอย่างเงี้ยเป็นความทุกข์นะแล้วก็จิตที่เป็นคนดูนี่ตัววิญญาณขันธ์ แยกต่อไปอีกพอมันปวดเมื่อยมันมากๆเข้านะใจมันกระวนกระวายชักกังวลแล้ว เอ๊ะนั่งไปนานๆเดี๋ยวจะเป็นอัมพาตไหมนั่งไปแล้วจะพิการไหมอะไรเนี่ยใจเครียดขึ้นมาใจกังวล หรือใจทุรนทุรายอยากเปลี่ยนอิริยาบถ นะนั่งนานแล้วไปนอนดีกว่าอะไรเนี่ยใจมันอยากขึ้นมานะขี้เกียจขี้คลานขึ้นมา ร่างกายความปวดความเมื่อยอยู่ที่ร่างกายนะแต่ความขี้เกียจขี้คลานมันอยู่ที่จิต เพราะฉะนั้นความขี้เกียจกับความปวดเมื่อยนะคนละอันกันมันคนละขันกันนะ ความปวดเมื่อยเรียกว่าเวทนาขันนะความขี้เกียจเนี่ยหรือความกังวลใจ เรียกว่าสังขารขันธ์เป็นความปรุงของจิตนะจิตมันปรุงเนี่ยแยกไปเรื่อยๆนะเราได้ตั้งสี่ขันธ์นะ สัญญาขันธ์เว้นไว้ก่อนอย่าไปยุ่งกับมันมากนะยุ่งกับมันมากเดี๋ยวเพี้ยน นะปล่อยไว้ก่อน งั้นเราดูกายก็ได้ดูเวทนาก็ได้ดูสังขารนะคือความปรุงของจิตก็คือตัวจิตตานุปัสสนานี่แหละดูสังขารนะ แล้วก็รู้เท่าทันสภาวะความปรุงแต่งของจิตใจไปเช่นจิตบางทีก็ปรุงนิวรณ์ขึ้นมาแล้วก็รู้เลยอ๋อนิวรณ์เกิดขึ้นมาเราก็รู้นิวรณ์ดับไปก็รู้นิวรณ์เกิดขึ้นมาเพราะอะไรก็รู้นิวรณ์ไม่เกิดเพราะอะไรก็รู้อันนี้คือธรรมานุปัสสนานะเรียนรู้เข้ามาลึกซึ้งเข้ามา หรือโพชฌงค์นะทำไมโพชฌงค์ถึงเกิดนะ เกิดขึ้นมาทำงานยังไงยังไง นะหรือรู้อริยสัจ รู้เลยถ้าจิตมีความอยากจิตมีความยึดจิตก็มีความทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตก็ไม่ทุกข์เนี่ยอย่างนี้แต่ดูยากนะธรรมานุปัสสนา ดูง่ายๆดูกายดูเวทนาดูจิตดูง่ายกว่า ส่วนธรรมานุปัสสนานะสุดท้ายไม่ว่าจะเริ่มจากกายจากเวทนาหรือจากจิต สุดท้ายมันก็เข้ามาธรรมานุปัสสนาจนได้มันจะมาแจ้งอริยสัจ ในเวลาที่จะบรรลุพระอรหันต์ถึงยังไงก็ต้องแจ้งอริยสัจถ้าไม่แจ้งอริยสัจข้ามภพข้ามชาติไม่ได้นะเพราะงั้นไม่ว่าจะภาวนามายังไงนะสุดท้ายต้องมาลงตรงอริยสัจ แต่อย่างพระพุทธเจ้าบารมีมากนะท่านหัดอะไรหายใจใช่ไหมท่านหายใจแล้วท่านรู้สึกตัวนะท่านได้ตัวรู้มานั่นแหละ เสร็จแล้วท่านพิจารณา จิตใจของท่านทำไมมันทุกข์ขึ้นมานะ ไล่ไล่ไล่ไปท่านก็เห็นแจ่มแจ้งในปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทก็คือตัวอริยสัจนั่นแหละแต่แจกแจงรายละเอียดให้มากขึ้น นะอย่างระดับพระพุทธเจ้านะท่านก็ตะลุยเข้ามาทีเดียวเข้ามาถึงอริยสัจเลย อย่างพวกเรามาบารมีไม่เท่าท่านนะเราก็เรียนของง่าย ดูกายดูเวทนาดูสังขารไป คนไหนถนัดดูกายเราก็มีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูเห็นกายมันทำงานเห็นเลยร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะคนไหนถนัดดูเวทนาเห็นความสุขความทุกข์ทางกายบ้างความสุขความทุกข์ความเฉยๆทางใจก็ได้ทางกายก็ได้ทางใจก็ได้เวทนามีสองที่นะถนัดดูเวทนาในกายก็ค่อยรู้ไปนั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยความปวดความเมื่อยไม่เที่ยงนะเดี๋ยวปวดตรงนี้เดี๋ยวย้ายไปปวดตรงโน้นอะไรเนี่ยนะดูไปความปวดความเมื่อยก็ไม่เที่ยงนะบังคับไม่ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะหรือดูเวทนาทางใจก็ได้ ขณะที่ตามองเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายกระทบสัมผัสใจคิดนึกเนี่ย มันเกิดความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์นะรู้สึกเฉยๆทางใจขึ้นมา เช่นเราได้ยินเสียงอย่างนี้รำคาญเนี่ยนะรำคาญโทสะเกิดแล้วนะใจเป็นทุกข์แล้วนะ ได้ยินเสียงอย่างนี้นะมันชอบอกชอบใจฟังแล้วมันเพลินมีความสุขนะเนี่ยหูได้ยินเสียงนะใจเป็นทุกข์ก็ได้ใจเป็นสุขก็ได้เวทนาเกิดขึ้นที่ใจ ตาเรามองเห็นเห็นหน้าของคนนี้เรามีความสุขเห็นหน้าของคนนี้มีความทุกข์ ใจเราคิดคิดถึงเรื่องนี้มีความสุขคิดถึงเรื่องนี้มีความทุกข์งั้นมีผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนะเวทนามันเกิดขึ้นที่ใจตลอดมีให้ดูตลอด นะดูเวท